ฟ้าครึ้มๆ แดดไม่ร้อน ไปนั่งดูทะเลกันค่ะ White House Beach คาเฟ่วิวหลักล้าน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  และเช่นเคย เดินตามอู้ฟู่มา ร้านเขามีทั้งอาหารและเครื่องดื่ม มีมุมให้ถ่ายรูปเพียบ เดี๋ยวอู้ฟู่จะพาไปชี้เป้ามุมถ่ายรูป มุมที่หนึ่งถ่ายออกมาโคตรสวยเลยดูดิ โยกเยกโยกเยกกับพ่อ สนุกที่สุดเลย มุมที่สอง ลมแรง ขนปลิวทั้งพ่อทั้งลูก มุมที่สาม โยกเยกบนเปยวน เปยวนริมทะเลโคตรจะฟิน วิวข้างหลังคือปังสุด ดูสิท้องฟ้าวันนี้สิ โคตรสวยอ่ะ แล้วก็พากันไปเดินฉลาดฉลาดริมทะเล เดินมาเดินไป เดินไปเดินมาท้าแสงแดด แต่วันนี้แดดอ่อนมากเลยนะ สู้ไหวอยู่แล้ว เกิดมาเป็นเซเลบก็ต้องอดทน